เอ่อเครื่องซักผ้า Fuzzy Logic หกจุดห้า กิโลกรัม รุ่น ดับเบิลยู เอฟ S หกห้าหกศูนย์ ที ซี อาการกด power ไม่ได้ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เข้ามาแล้ว ถ้าไม่เข้ามาก็ต้องไล่ว่าไฟขาดที่ตรงไหนครับ ฟิวส์ขาดหรืออะไรขาดต้องไปไล่ดูนะครับ ตั้งแต่ต้นทางเข้ามา ตอนนี้ไฟมาก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับไฟที่ไม่เข้านะครับ อาการคือกดปุ่ม power นะครับ อันนี้คือปุ่ม power กดลงไปนะครับ ไม่ติดนะ กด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 ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็คือ MCU ส่วนตัวสีฟ้านี่ก็คือแปดเมกะเฮิรตซ์ ตัวสีฟ้านี่เป็น ceramic filter หรือ คริสตัลนะครับ ความถี่อยู่ที่แปดเมกะเฮิรตซ์ ส่วนตัวนี้ก็คือ ไอ ซี Reset นะครับ รูปร่างเหมือนทรานซิสเตอร์ ไฟมาที่สวิตช์ power หรือไม่ ทำให้คุณกดไม่ติดนะครับ เราจะต้องทำการเจาะบอร์ดออกมานะครับ เจาะบอร์ดออกมาเลยครับ ใช้หัวแรงนะครับ ทำการกรีดออกมานะครับ ตั้งให้ตรงตั้งฉากกับบอร์ดนะครับ แล้วจิ้มลงไปนิดเดียวนะครับ ทำการเจาะออกมาแล้วก็ค่อยๆแงะนะครับ ไม่งั้นถ้าแงะแรงนะปริ้นจะขาดในนะครับ อันนี้สวิตช์ power นะครับ สวิตช์สตาร์ท การวัดไฟ power และไฟสตาร์ทครับ วัดไฟที่ power ได้ สี่จุดเก้า โวลต์ วัดไฟที่สตาร์ท ได้ สองจุดแปด โวลต์ ได้ สองจุดแปด โวลต์นะครับ ไฟมาปกติ ไฟมา สองจุดแปด โวลต์ เสียไหมไม่เสียครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นระบบ ความถี่ ไฟที่มาที่สวิตช์นี้นะครับ มันจะเป็นแบบระบบความถี่ เพราะเขาจะใช้การสแกน ดังนั้นไฟ ห้า โวลต์เนี่ยมันจะเป็นไฟที่สวิงขึ้นสวิงลง การวัดไม่แน่นอน บางครั้งอาจจะวัดได้ หก โวลต์ตรงนี้นะครับ ที่ไฟสตาร์ท หรือ power นะครับ เนื่องจากมันเป็นไฟสวิง เพราะฉะนั้นการวัดจะไม่แน่นอนครับ จากนั้นมิเตอร์เข็มตั้งไปย่านเอ่อ สิบโวลต์นะครับ สิบโวลต์ ดี ซี วัดสวิตช์ power ครับ วัดสวิตช์ power ครับ ได้ประมาณ สี่จุดหก โวลต์ วัดไฟสตาร์ทครับ ได้ประมาณ จุดแปด โวลต์ จะวัดไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่า ความสามารถของมิเตอร์มันไม่เท่ากัน เนื่องจากเป็นไฟระบบสแกนหรือระบบความถี่ เป็นไฟแบบห้าโวลต์ไม่นิ่งดังนั้นการวัดก็ไม่แน่นอนบางครั้งวัดได้เท่านี้บางครั้งวัดได้เท่านั้นครับ แต่รู้ๆว่า แต่ก็รู้ว่าไฟมันมาแค่นั้นเอง ก็ถือว่าไฟมาแล้วนี้ก็ใช้ เหล็กอะไรก็ได้ครับ จี้ตรงนี้เลยครับนี่คือสวิตช์ power กับสวิตช์ start คือ power กดไม่ติดดังนั้นเราหา เหล็กก็ได้นะครับ หรือสกรูไดนะครับ จี้ลงไป อย่างนี้นะจี้ลงไปนะครับ มันเป็นการช็อตสวิตช์เข้าหากันเมื่อช็อตสวิตช์เข้าหากันมันก็จะติดช็อตนะครับช็อตอย่างนี้ จี้ลงไปเลยครับ เพราะว่า เป็นการทดสอบว่าถ้าจี้ลงไปติดแล้วกดไม่ติดแสดงว่าสวิตช์เสียแต่ถ้าจี้ตรงนี้แล้วไม่ติด ก็ให้มาตรวจที่ ชุดความถี่ Ceramic filter นะครับสีฟ้านะครับ หรือเรียกว่าคริสตัล จะมีสามขาตรงนี้ครับ เรียกว่า ceramic filter นะครับ จะมีสามขาตรงนี้ ขากลางก็จะเป็น ground นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสามขาเหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ซี Reset เบอร์เจ็ดศูนย์สี่สอง เอ พี ครับตรงนี้ เราจะต้องทำการวัดไฟมันก่อนนะครับ ขากลางเป็น ground ครับ วัดที่ ไอ ซี Reset นะครับ ห้าโวลต์ครับ ไว้ด้านหนึ่ง สี่จุดเก้าเก้า ห้าโวลต์เหมือนกัน แสดงว่า ไฟที่มา ไอ ซี Reset ถูกต้องครับ จากนั้นมาจับไฟที่ ground แปดเมกนะครับวัดไฟแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ เอ่อได้ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ วัดอีกขานะครับ หนึ่งจุดแปด โวลต์นะครับ แสดงว่าไฟมา ถ้าไฟออกมาอย่างนี้ก็แสดงว่า MCU ของเรา ดีไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เอ่อ สิบ โวลต์นะครับ ย่าน อ่า ย่าน สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ ดี ซี วี สิบ โวลต์ ตั้งมาย่าน ย่าน ดี ซี วี สิบ โวลต์นะครับ จากนั้นก็ทำการวัด ได้ประมาณ สี่จุดแปด โวลต์ครับ ประมาณ สี่จุดแปด สี่จุดหก โวลต์ครับ วัดคร่อมดูสิครับ ลองวัดคร่อมดูนะครับ คร่อมริมกับริม เอ่อ นี่วัดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ลองวัดคร่อมริมกับริมครับ ริมกับริมจะไม่มีอะไรนะครับ จับขากลางไว้นะครับ จากนั้นก็วัด มีไฟประมาณ หนึ่งจุดแปด โวลต์ครับ วัดด้านบนครับ ประมาณ จุดแปด โวลต์ครับ แสดงว่าไฟมาเช่นกัน อันนี้วัดด้วยมิเตอร์เข็ม จุดนี้รู้สึกว่าวัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลไม่ได้นะครับ เพราะว่าความถี่มันเบาจับไม่ได้นะครับ ผมจะวัดความถี่นะครับ ด้วยมิเตอร์เข็ม เพราะมิเตอร์เข็มจะจับได้ ให้ดึงสายสีแดงมาเสียบที่รู output นะครับ ดึงจาก เอ่อ ยู เอส บี มาเสียบที่รู output นี้ จากนั้นก็เป็นการวัดความถี่แล้วนะครับ ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่าน อันนี้เป็นมันมีแค่ต่ำสุดแค่ย่าน สิบ โวลต์นะครับ สิบ โวลต์ เอ ซี เราก็ปรับไปที่ สิบ โวลต์ เอ ซี ครับ นะครับผมก็จะมาทำการวัดความถี่ที่ คริสตัลนะครับ แปด เมกะเฮิรตซ์ สายสีดำจับไว้ที่ ground นะครับ สายสีแดงก็จิ้มไปขาริมทั้งสองด้านดู ความถี่ขึ้นมาครึ่งขีดนะครับ ย่าน สิบ โวลต์นะครับ ลองปรับไปที่ ห้าสิบ ครับ ปรับไปที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ความถี่ก็ขึ้นไปประมาณครึ่งขีดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการวัดความถี่ ย่าน สิบ โวลต์กับย่าน ห้าสิบ โวลต์ นี่ก็สามารถวัดได้เหมือนกัน ไม่แตกต่างกันนะครับ จะแตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง สายสีดำจับที่ ground สายสีแดงจับที่ขาริม ความถี่ขึ้นมาประมาณครึ่งขีด หรือหนึ่งขีดนะครับ ประมาณหนึ่งขีดนะครับ จากนั้นจับด้านบน ความถี่ขึ้นมากระดิกนิดนึงนะครับ กระดิกนิดนึง กระดิกนิดเดียวนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งครึ่งขีด ทีนี้ลองเอาสายสีแดงจับตรงกลางบ้างนะครับ จับไปที่กลางบ้างแล้วก็สายสีดำมาใช้มาวัดดูบ้างครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ ขึ้นประมาณ หนึ่งขีดครับ ย้ายมาอีกริมอีกด้านหนึ่งครับ ขึ้นประมาณครึ่งขีดครับ ทีนี้ผมจะลองวัดคร่อมดู ริมกับริมนะครับแปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ ขึ้นมาประมาณสี่ขีดครับ ลองกลับด้านดูนะครับ ขึ้นมาประมาณสามขีดสองขีด ประมาณสามขีดนะครับ ลองปรับไปที่ห้าสิบดูครับ ได้สองขีดครับ กลับปรับนะครับ ประมาณสองขีดครับ เป็นการวัดความแรงของความถี่นะครับมันจะขึ้นมา คือย่านอะไรมันก็ไม่ค่อยสนนะมันก็จะขึ้นมาของมัน แต่ให้ปรับย่านต่ำสุดนะครับมันจะได้ขึ้นได้สูงที่สุด เมื่อความถี่มาอย่างนี้ก็แสดงว่า MCU นะครับและระบบความถี่ดีไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมไม่ติดครับทุกอย่างดีหมดนะครับเพราะว่ามันดีไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ MCU นะครับกับความถี่นะครับทำงานแล้ว ไอ ซี Reset ก็ไฟมาปกติไม่ผิดพลาดทำไมยังไม่ติด ผมจะแย่นะครับอีกครั้ง ติดแล้วครับ เดี๋ยวอีกทีก็ดับครับ ดับแล้วครับ อันนี้อาการนี้ไม่ใช่อะไรครับเป็นที่ปิ้นร่อนให้ทำการบัดกรีเข้าไปใช้หัวแรงนะครับทำการบัดกรีนะครับ กรีครับย้ำนะครับย้ำตะกั่วนะครับ ย้ำไปตามจุดพวกนี้นะครับ นะครับเอาให้หมดนะครับ นะครับ ตะกั่วแตกตะกั่วหลุดร่อนนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอาการพวกนี้หรอกครับเพราะว่าก็จะซีลมาอย่างดีปิ้นขาดปิ้นอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเกิดอาการนี้เราก็มาเช็คความถี่นี้ถ้ามีก็เป็นว่า ทุกอย่างดีครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรก็ให้มาย้ำตะกั่วแล้วก็มาเช็คปิ้นขาดปิ้นร่อนเอา สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ